คีย์ต่ำไปก็รู้สึกแย่ คีย์สูงไปก็รู้สึกเจ็บคอ แก้ไขอย่างไรดีครับ ครูเดมแนะนำแบบนี้ครับ หลายๆคนเป็นมือใหม่ในการร้องเพลง เราอาจจะเคยลองร้องเพลงกับแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ายใดก็แล้วแต่สีส้ม สีน้ำเงิน สีแดงต่างๆ ได้ทุกแบบนะครับ ครูเดมแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าเพลงเพลงนั้นคีย์สูงมากจนเกินไปนะครับ มันจะมีปุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นปุ่มกดลบนะครับ เวลากดลบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คีย์เพลงเพลงนั้นเนี่ยนะครับค่อยๆลดคีย์ลงมา จนเราร้องเสียงได้คงที่และรู้สึกไม่ตะเบงไม่ตะโกนจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากดเครื่องหมายบวกปุ๊บเนี่ยนะครับเพลงนะครับหรือเรียกว่า backing track หรือ instrument ต่างๆเนี่ยคีย์มันจะสูงมากขึ้นทำให้เราเวลาร้องเนี่ยรู้สึกว่าเสียงจะค่อยๆสูงมากขึ้น กลับมาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราร้องแล้วรู้สึกว่าเสียงสูงมากเกินไป ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ในแอปพลิเคชันมีกดลบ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 นะครับให้เราลบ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 เพลงจะค่อยๆคีย์ต่ำลงจนเรารู้สึกสบายมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดบวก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 เข้าไปนะครับคีย์ก็จะสูงมากขึ้นทำให้เราร้องแล้วนะครับจากคนที่เสียงต่ำรู้สึกว่าร้องแล้วเสียงไม่ค่อยออกทำให้ปรับคีย์มาได้ดีมากขึ้นนะครับกลับมาคือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นมืออาชีพเนี่ยควรที่จะต้องเรียนรู้นะครับทั้ง สิบสอง major minor scale ให้หมดนะครับท่องให้หมดและอาจจะเล่นได้สักเครื่องหนึ่งดนตรี อย่างเช่นเล่นเปียโนก็ได้นะครับหรือว่าลองเล่นกีตาร์ก็ได้อย่างเช่นครูเดมยกตัวอย่างคีย์ C เช่น ใช่ไหมครับอันนี้คือหนึ่งบันไดเสียงเช่นโดเรมีฟาโซลาทีโดกับ ทีลาโซฟามีเรโดแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นคีย์ D เนี่ยมันจะมีด้วยกันสอง sharp ก็คือว่าตัว F sharp กับตัว C sharp อย่างเช่นครูเดมเล่น คีย์จะค่อยๆถัดสูงมากขึ้นนะครับสำหรับมืออาชีพเนี่ยนะครับถ้าเราฝึกเนี่ยควรที่จะต้องได้ทั้งสองรูปแบบนะครับหาเครื่องดนตรีที่เราสามารถเล่นได้ เพื่อจะได้วอร์มเสียงตัวเองและได้รู้ว่าเสียงที่สูงที่สุดของเราต่ำที่สุดของเรานั้นคืออะไรจะได้บวกเพิ่มได้หรือลบเพิ่มได้นะครับครูเดมทำไว้ให้สองอย่างสำหรับมือใหม่กดบวกบวกลบลบนี่แหละสมมติเราไม่ไม่อยากไปท่องทฤษฎีอะไรมากมายสำหรับมืออาชีพต้องทำให้ได้ สิบสอง major minor ท่องให้คล่อง หรือจะฝึกไปถึง Circle of Fourth of Fifth ได้ทั้งหมดลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูครับ